สวัสดีครับ ผมนรกิจโกสุมนะครับ ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนบ้านสวนเซรามิกจำกัดจังหวัดลำปางนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ของเรานะครับทำส่งโรงแรมนะครับ เป็นจัดสวน มีสปา มีกระถางต้นไม้ เตาอโรมา oil burner ต่างๆนะครับผม สินค้าของเราเป็นประเภทเซรามิก ที่ทำมาจากพื้นฐานของเคลือบซิลาดอนนะฮะ โดยจะใช้ดินจากหลาย ๆ ที่มา mix แล้วก็ match เข้าด้วยกันนะครับ จะใช้พวกรากไม้ดินตามขี้เลนต่างๆ มาผสมกับดินขาวดินดำหรือว่าแต่ละสูตรแต่ละที่ยังไม่เหมือนกันก็คือ แต่เอกลักษณ์ของซิลาดอนก็คือจะออกมาเป็นสีเขียว สีเขียวแล้วก็มีแตกลายงานะฮะแต่เดี๋ยวนี้นะฮะกรรมวิธีก็คือมันจะมีหลากมากกว่าสีเขียวอะครับมีสีชมพูสีฟ้าดินที่เราใช้เนี่ย จะเป็นดินที่เขาเรียกว่าเป็น stoneware นะฮะก็คือจะมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงครับเผาในระดับที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามร้อย องศาเซลเซียสนะฮะซึ่งจะทำให้คุณภาพของสินค้าเนี่ยแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยครับผมสุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาเจอกันที่ Lampang Virtual Trade Show นะฮะในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะฮะแล้วพบกันนะครับ